เนื่องจากได้รับคำถามมาอย่างมากมาย ว่าเฮ้ย Bana Hills คืออะไร เมื่อพูดถึงเวียดนาม หลายคนจะนึกถึงดาลัด มุยเน่ ฮานอย หรือฮอยอัน แต่ยังมีอีกสถานที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้ มันสวยขนาดไหน ทำไมถึงควรจะต้องไป The iCon Around The World จะพาไปทำความรู้จักกับ Bana Hills ดานัง ประเทศเวียดนาม และ เจ็ด จุดที่พลาดไม่ได้ที่จะต้องเช็คอิน Bana Hills ดินแดนยุโรปแห่งเอเชียตะวันออก เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คอันดับหนึ่งของประเทศเวียดนามณตอนนี้เลยก็ว่าได้ ใช้เวลาบินจากประเทศไทยไปเพียงแค่ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเอง ตั้งอยู่ทางตะวันตกของเมืองดานัง มีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ทำให้ที่นี่มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี จุดเช็คอินทั้ง เจ็ด จุด จุดที่ หนึ่ง วิธีการขึ้นมาบน Bana Hills มีเพียงวิธีเดียว นั่นก็คือเคเบิลคาร์กระเช้าไฟฟ้าที่สูงที่สุดในโลก ระหว่างทางก็สามารถชมวิวทิวเขาถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันได้เลย จุดที่ สอง หมู่บ้านฝรั่งเศส เต็มไปด้วยอาคารบ้านเรือนที่เป็นสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรปสุดคลาสสิก มีความงดงามมาก จุดที่ สาม Golden Bridge สะพานลอยฟ้าในอุ้งมือยักษ์ จุดถ่ายรูปยอดฮิตที่เปรียบได้ว่าเป็นหัตถ์ของพระเจ้ารองรับสะพานแห่งนี้เอาไว้ ได้รับสมญานามว่าเป็นสะพานลอยฟ้าโค้งริมหน้าผาที่สวยงามมากที่สุดในโลก มีความยาวมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เรียกได้ว่าใครมาที่นี่ต้องไม่พลาดแวะถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันนะครับ จุดที่ สี่ สวนฝรั่งเศส สถานที่สำหรับคนรักธรรมชาติ และไฮไลท์อย่างหนึ่งของสวนที่นี่นั่นก็คือ ดอกลาเวนเดอร์ ตัวสวนออกแบบมาให้ขึ้นกล้องเอามากๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนก็สวยโดนใจ เที่ยวได้เพลินๆ ให้อารมณ์เหมือนมาเยือนที่โพรวองซ์ของประเทศฝรั่งเศส จุดที่ ห้า สวนสนุกแฟนตาซีพาร์ค สวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามอยู่บนเขา Bana Hills ไม่ว่าจะเป็น Tower Drop Ride รถบัมป์บ้านผีสิง เกมปีนหน้าผา รวมทั้งสารพัดเครื่องเล่น ทั้ง สาม ดี สี่ ดี และ ห้า ดี จุดที่ หก Wax Museum พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งบน Bana Hills รวบรวมบุคคลดังๆจากทั่วโลกไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นไมเคิลแจ็กสัน มิสเตอร์บีน จางซียี่ เดวิดเบคแฮม ลีโอเนลเมสซี่ และอีกหลายบุคคล ซึ่งที่นี่ได้ช่างฝีมือชาวอิตาเลียนเป็นผู้สร้างหุ่นแต่ละตัว และจุดสุดท้ายจุดที่ เจ็ด พระพุทธรูปขาว เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาว หินอ่อนแกะสลัก เป็นรูปพระสากยมุนีพุทธเจ้า ถ้าคุณมาที่นี่คุณจะได้ไหว้พระเสริมสิริมงคล พร้อมกับชมวิวไปในตัว รับรองว่าไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอน และนี่คือทั้ง เจ็ด จุดเช็คอินที่ Bana Hills แต่ละที่เจ๋งๆกันเลยใช่ไหมครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่นี้เมื่อมาถึงเวียดนามคุณพลาดไม่ได้เลยทีเดียว และที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวแทนจำหน่ายบริษัท The iCon Group ห้ามพลาดนะจ๊ะ ไปเช็คอินกัน